โอ้ดุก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 โอ้ดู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  โอ้ดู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  อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหหลังนี่มาลุ้นน้ำกันครับแม่นปลาหยังพูดอ่ะอู้ แม่นปลาหยังนอ อู้ตะเพียนครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ได้มาแล้วเบสเฮา เหงื่อก็พร้อมเลยครับ ก็ยังอยู่หม่องเก่านี่แหละอันม่องเขาก็อยู่ทั้งหลังบ่ทันกู้แต่ว่าเป็นอีก หนึ่งคลิปนะครับ ไปไปลุยน้ำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมาน ไป เหงื่อก็โตงามอยู่ครับกี่กระเดือนเฮา ดีเนี่ยมันบ่ได้ขุดเปิดไงเอาไงเอาเลยครับ แค่นี้พ่อครับ เด็ด นี่แหละเหยื่อเด็ดเฮา ใส่ลงไปเลยครับน้ำมันขึ้น ใส่เพื่อน้ำลดน้ำ ผมสิบ่ได้ใส่ว่างพื้นนะครับกับปูหลาย เปิดออกเพราะซ้ำหนึ่งนะครับ เด็ดมื้อนี้ก็ ซ้ำเก่า ห้าสิบหลังครับห้าสิบกว่าๆ ใส่พอได้รุ่น รอบก่อนใส่ก็โอ้ มันคือเป็นแนวนี้วะ ปลายหางมันบ่เหนียวปานใด เอาใส่ไปเลย เออ หลังนี่คือเอ็นลงแน่นี่พี่น้อง อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โห นี่ แต้มแรกของเฮาครับ นี่พี่น้อง เก็บก่อนครับผมมาแล้วแต้มแรก ต้องบอกว่าเบสเฮาใส่เบิดแล้วเด้อครับเบสเฮา ห้าสิบหกสิบหลังประมาณนี้ เรียบร้อยครับผมสีใส่เหยื่อ เบิ่งก่อนรอบแรกเพราะว่าย่างกลับ มันคือจังหลอนเบิดเลยนะครับสิใส่เหยื่อมาลุ้นยามค่ำนำกัน ครับผม เอาพี่น้อง หลังนี้มาลุ้นน้ำกันครับแม่นปลาหยังพูดอ่ะอู้ อ้าวเม็ดปลาหยังนอ อู้ตะเพียนครับผม มาแล้ว เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ใส่ถุงใส่ถุง อืม ใสสวย หลังข้างหน้าก็ถือพี่น้อง เป็นปลาหยังนอ โอ้หลังนี่ปลาคอครับ ปลาคอพี่น้อง โอ้โหไข่แน่อยู่ปลาคอน โอ้ฟัง ดีนะหมดลุ้นลงน้ำครับ นะ พี่น้องมาเบิ่งหลังนี่ครับ โอ้คือจังเห็นว่างัน เห็นตัว โอ้ ค่อยแน่อยู่ครับ นี่ล่ะคือบหลุด โอ้มาแล้วครับปลาคอ แต้มที่สองของเรา โอ้ นิ่งๆว่ามันสิบ่ถือครับ ถือเสย เอา โอ้ นี่ปนอยู่ต้นละครับ นี่ เออ กินเลิกกินเลิก ขนาดว่าได้ว่างพื้น โอ้บ่เลิกปานไหนครับออกแก้ม นะสามแต้มครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนครับผม จังเห็นดึงดึง นี่ครับหลังนี่ ฮะ ปลาหยังวะ โอ้ปลาพันกอเขากอพุ่นเลยวะ โอ้ปลาคอครับ ปลาคอปลาคอ ใส่งามเลยครับ โอ้โห ใส่ถุงเฮาเลย โอ้โหติด ขามมาสองสามหลังครับ วังหันสามหลังแรกนี่ได้สามแต้มเด้อพี่น้อง สามหลังแรกนี่ไฟหน้าสิซองกล่องเนาะ เป็นสี่แต้มนะครับโอ้ ธรรมดาบ่ธรรมดา พี่น้องหลังนี้ก็จะมีอาการนี่ครับ มาเบิ่งน้ำกันครับ โอ้ดุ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  โอ้ดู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  โอ้ดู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  โอ้สวยสวยครับสวยสวย โอ้ นี่ครับในกล่องอาจจะเห็นเนาะ อาจจะเห็นนะครับ โอ้ ดูเหลืองอุยเลยครับ โอ้โห มาแล้วครับ หาเงี้ยงครับ โอ้โห แค่บาทนี่ก็ปวดนะครับ เงี้ยงปลาดุกนี่ดีนะ ลุยปั๊บวางหัน ไม่อยากปลดออกจากข้อครับ โอ้แต้มเขา โอ้มาดูหลังนี้ครับมาดูหลังนี้โอ้โหหมูจุกกู อะไรพี่น้อง อะไรพี่น้อง หมูจุกกู โอ้โห โอ้โหดุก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  ดุกครับ โอ้ สองหลังส่วนเลยนะครับนี่ปลาดุกนี่ ตัวนี้น่าจะหาเงียงยากนะ โอ้ฟังปุ่นถือปลาเข็ง ปลดยากครับเหนียว ฮะ แต้มเขาก็มาเรื่อยๆครับนี่ ฟังตั้งผีกับหมูพี่น้องเอา นี่เป็นสีหนึ่งนี่ โอ้ยดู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  หยัง โอ้ปลาคอปลาคอ นี่มาแล้วครับโอ้โห พี่น้องสามหลังนี่ใกล้ๆกันนี่ ตัวนี้ก็ถืออีกเอาพืชเบิ่ง อ่าอย่างอุปปลาเข็ง ปลาเข็งครับปลาเข็ง เอาอึ๊บ โอ้ย ไปแล้ว เอาอีกเลยครับหลังนี่เห็นขาวๆตัวกันมา อุปลาคอหน่อยครับ เออเซ็ตกล่องดองแล้วครับ กินเลิกซ้ำ มาเบิ่งหลังนี่ครับ คือจังมีอาการ จะอยู่หรือไม่เอ้าอยู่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  ไปยังวะ หุย ปลาคอครับนั่น มาอีกแล้ว ตัวนี้รอบที่สองนะครับกำลังได้ เห็นปลาคอตัวหนึ่ง ปลาเข็งตัวหนึ่งนะครับ โอ้พี่น้อง ปลามองจักตัว
สามตัว
ในนี่นี่ว่าสามตัว อู้ปลาดุกปลาดุก นั่น
แต่ปลาตะเพียนมันละสามตัว
อันนี้รอบที่สองครับ
แต่ตะเพียนเจ็ดตัวตัวหนึ่ง
ในตะเพียนตัวหนึ่ง นี่ครับผลงานเฮา
เอาไปกินขาดออกมา
สำหรับคืนนี้ และปรากฏพร้อมครับ โอ้ปรากฏกระต่ายเด้อ ใส่ถุงก่อน เลือกปลาตายออกก่อนครับ ยามสองรอบครับ ผลงานก็น่าพอใจอยู่
มืออื่น
ปลาดุกงามๆอยู่ตัวหนึ่ง พูดไหม มีเจ็บเนี่ย
บ่แม่นงัวป่วย พลิกแพลงไว้
มันสิออกกว้างเลย
โอ้ยตายสองตัว
ตายอีกสองตัว ปลาไว้ครับ ครับผมกูเวทยามเช้าครับ อ่า คืนนี่สองหลังแรกสามหลังแรกคู่กันนี่ถือ เฮ้ยนี่เมื่อคืน รอบแรกนี่ปลดเอาปลดเอาครับ มันแห้งรอบแรกถือเลี่ยง อย่างเดียวเลย ทั้งฝุ่นก็ถือเลี่ยง อ่าเงียบเงียบเงียบ จีรีเลย โอ้ยกุ้งซื่อๆดอก กุ้งหอยกิน อุ้ย หอยกินปลาดุก หอยกินปลาดุกพี่น้องแต้มแรกเช้านี้ โอ้ยขาวเป็นแวน เอาละครับแต้มแรก ขาวเป็นแวนเป็นแวน โอ้ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งครับ อู้ปลาคอ โอ้ยตายเบิดยังสับมา ครับ ตายเบิด ปลาดุกก็ตายปลาคอก็ตายโอ้คือตายวะ กินลึกกินก็บ่ลึก แต่ว่าของมันขึ้นบ่ได้ครับ ไปสองแต้มเลย หลังนี่คือจังมีอาการพี่น้องนั่นนุกนิกนุกนิกอยู่ หึหึ นี่หยังวะ หึ เป็นตาย้านแท้ หึ บ่แม่นอาเตียบ่น้อคือดึงยาวๆ สงสัยอยู่ครับ บ่กล้าซาวเด้อ เฮ้ย แม่นอีหลีครับ งู หั่นมันคายว่างั้นนี่มันบ่ถูกเบ็ด โอ้ยปลาเพิ่นสิถูกแต่ละตัวครับ ไปแล้ว เอา มอง มองก็ยังบ่ทันกู้แล้วครับอยู่นี่ล่ะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ก็ สามแต้มครับยามเช้า ถือว่าเด็ดอยู่เมื่อคืนนี้อู้ปลดสนั่นเลยครับ ปลาสังเกตเบิ่งปลากินแต่รอบแรกครับรอบสองรอบ เช้ามานี่นี่ เงียบเลยครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ